วิหน้ากูหน้ากูหน้ากู ตาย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 ปอนข้ามมาเลยข้ามมาเลย หากันเลยสั่นดีกว่า เฮ้ยได้ยินเสียงเดิน ตายตายตาย
Garrison's clear. It's close though.
ไหนจะได้สั่นมันวะ ตายตายตาย เฮ้ยได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงปืนข้างหน้า
เฮ้ยข้างหน้ากู
ตายยังตายยัง
โดนตาย
แถวนี้แหละไกลสันพวกมันใกล้แล้ว
ตายแล้วตายแล้ว แถวหน้าเนี่ย
โหลดแม็กโหลดแม็ก
อันนี้แหละ เอาอีต้า
เออรอยิงอยู่
มันอยู่ตรงไหนวะข้างหน้ามา
Need
โอ้ยไอ้เหี้ยมัน
ระเบิดยัดดีกว่า
กูแหลกวะ
Yeah. Live
โอ้ยอย่าแหลกดิโอ้โห
แถวนั้นนะตะ ขวามึงหน่อยมั้ย
เออใช่ หน้ากูหน้ากูตัวหนึ่ง
ตายไปแล้ว
หาไม่เจอว่ะไปไหนแล้ววะ ตายตายตาย
โอ้เต็มเลย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจอแกสันใหญ่พวกมันแล้ว
แกหันอยู่แถวนี้แน่เลย
เจอแกสันใหญ่แกสันใหญ่
ลบเลยลบเลย
แกสันใหญ่พังละ
โอ้เยี่ยม
เคเรียบร้อยเรียบร้อย เชี่ยมีคนยิงกู
กูมาต้า
กูกำลังถอยกูกำลังถอยตรงนี้มีตรงนี้มี
ได้กูอ้อมขวา
หาไม่เจอว่ะอยู่ไหนวะ
หายอยู่
อุ้ยโดนยิงเอ้า
ตรงไหนตรงไหนในป่าเหรอ
ไม่แถวป่าขวาเลย
ตาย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 
ไปแฟง
โอ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยแล้ว
เข้าหัวกูด้วยเอ้าใครฆ่ากูอ่ะ
ตาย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 
เชี่ยเต็มหัวมึงเลย
อืม
ระบบไปต่อเลยไป ดีกว่า
แล้วก็เรามี
มุ่งหน้าสู่รูทดีฮารัส
ตายตายตาย ตอนนี้เกือบหมดละ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
ตายตัวตายตัวไม่เจอเกริสันว่าอยู่ไหนวะ
เพื่อนตายตรงเนี้ย ใกล้ๆเรา
เฮ้ยตรงนี้คนหนึ่งตรงนี้คน หนึ่ง
เข้ามาเข้ามาฮะ
เจ็บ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 
ผมมีการสวนมาว่ะ
กูเป็นจุดกูเป็นจุด
ไม่เป็นไรเพื่อนเราถังนำร่องให้อยู่
เฮ้ยตรงนี้คนหนึ่งตรงนี้คนหนึ่งบนหน้าต่างบนหน้าต่าง
ไหนวะ
เออรถถังยิงแล้วตายแล้ว
มีกระสุน drop ให้ไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีอุ้ยเฮียรถถังยิงมา
ว้าว
เอ้าหุ้ย
โอ้เฮียเพื่อนตายเลย
เช
เฮ้ยหน่วยบาซูก้า
ต้องเห็นเราแน่เลย
หน่วยบาซูก้ามานี่เร็วเฮ้ยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
คอยดูไว้
เฮียรถถังเพื่อนระเบิดไอ้สัสอุ้ยเฮียแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว
กูวิ่งนำมาแล้ว
มาแล้วมันมาแล้ว
กำลังจะเข้ามาในรูทดีอาสติเนสโต
มันจะมาตรงนี้ละ เดี๋ยวมาก็ละ
หน่วย
ที่มันให้กูขึ้นไม่มันขึ้นอยู่ดิทอยนี่เอาโพส
โอ้ยโดนยิงโดนยิง
มาแล้ว
เอาเหรออ๋อเป็นแกริสันเล็กอะ
สวัสดีพี
contact contact เออสวัสดี
ยูดิทอยเอนีเอาโพสคืออะไรวะไหนวะ
สวัสดี
ไอ้ปอนยิงให้หน่อย
เมื่อกี้
เฮ้
นี่ไงแ
มันขึ้น
ปอนยิงให้หน่อยตรงนี้
กริสันเล็ก
สวัสดี
ตาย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 
ตาย
รถถังขนาดเล็กกำลังไปรถถังขนาดเล็กกำลังไป
เฮ้ย
เหี้ยโดดข้ามไม่ได้วะโดดข้ามไปดิ ข้างหลังพวกมึงมีข้างหลังพวกมึงมี
เชี่ยเพื่อนตาย
ว้าว
โอ้ยกูโดนยิงตายแล้วอะ
รถถังมันเหรอ
ในบ้านเคลียร์ไหม บนบ้านเคลียร์บนบ้านเคลียร์ เคลียร์แล้ว โหเต็มเลย ปอนไปในหลุมเต็มเลยหลุมเยอะมาก
ในหลุมเหรอ
ออกออกออกต้องออกต้องออก
เฮ้ยในหลุมกูโดนยิง
ตาย
ว้าว้
โอ
เฮียระเบิดเต็มเลย
เฮ้ยมันยิงกับเทเลรีมารัวๆเลยว่ะ
เฮ้ย ไอ้เฮียมะเร็งกูไอ้สัตว์ เกือบตายแล้ว โอ้ยอยู่บนบ้านอยู่บนเล้า
บนนี้บนนี้บนนี้
ตั้งแกสันมาให้ใกล้ๆได้ปะ
เอ้ยตรงนี้แหละปลอดภัยสุด
ได้ได้
กูอยู่บนข้างบนแล้วอุ้ย
ไกลแกสัตว์เราเพื่อนเดี้ยง เอ้า
เฮียละ
ที่กูหาคุยไม่เห็นตัวมันเลยอ่ะ
มันอยู่แถวในทุ่งหญ้าเว้ย
ตาย
Commander is clear Commander Area is clear โหไอ้เหี้ยจะไอตายห่าอยู่แล้วเนี่ยสโมก
โอ้ยหัวกู
เออเออ โอ้ยตายโอ้โหเฮียมีด้วยชิบหาย
ไม่เกี่ยว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเคลียร์แล้วตรงนี้ ไอ้ตรง
ว้าว
ที่อะไรเนี่ย
นี้คนหนึ่งตรงนี้คนหนึ่งตรงนี้คนหนึ่ง
ควันแม่งสวยว่ะ ไหน โอ้ไกล
ตายตายตาย
เฮ้ยหลัง
กูโดนกูโดนกูโดน
Now so you can do road rage down straight away.
ตรงไหนวะยิงให้หน่อยดิตรงนั้นมันยิงกูอ่ะ
ตายตาย
เออเออเฮ้ยทำไมมันเกิดได้วะตรงนั้นอ่ะ
ไหนวะอยู่ไหนอ่ะ
หน้าตรงนี้อันเนี้ย
กูเอามาหาคนที่ยิงไอ้ปอยอยู่เนี่ยโอ้เจอแล้ว
ตายตาย ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้ หล่นแม็กหล่นแม็ก
โอ้ยตรงไหนอะเอ้า
เฮ้ยมีที่เกิดใหม่แล้วมีที่เกิดใหม่
อ๋อ อ๋อเต็มเลยเต็มเลย
ตายตัวตายตัว
มาจากหลังถนนเต็มเลยเว้ยเยอะมาก
เชี่ยข้างซ้ายกู ตาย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 
มันถอยจากเมือง
ใต้ตีนกูใต้ตีนกู
Secondary squad, redeploy.
ตาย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 
ไปไป
รถถังเรามาแล้ว รถถังเรามาคุมแล้วเว้ย
Secondary squads, is anyone listening at second here?
มีไม่เช่นกันโอ้ยไม่
Machine gun อยู่
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
machine gun อยู่ข้างใน machine gun อยู่ข้างในเดี๋ยวกูเข้าไปเคลียร์
ด้านซ้ายเต็มเลยด้านซ้ายเต็มเลย
Redeploy, redeploy.
เพื่อนเรารอยึดตรงนี้ได้อยู่ไหมเพื่อนเราก็ ไป
Tanks machine gun inside here
ยึด
Redeploy.
กูกำลังเข้าไปกูกำลังเข้าไป ตายตายตาย ตาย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 
Follow me. โอ้ย behind the tree motherfucker.
ตาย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  เชี่ยรถถังเอ้ยเจอกระสันใหญ่มันกูเจอกระสันใหญ่มัน
Enemy tank is sent off.
พังเลย
อะไรแก้ยังไงอะ
กระสันใหญ่พังแล้ว
เจสัน
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย on me on me
เออ
เชี่ยจะระเบิดเข้าไปข้างบนด้วยอ่ะ
เจสันมาอยู่ตรงนี้กัน มาร์กไม่ได้วะ แถวหน้ากู
เฮ้ยเชี่ยเจอตัวนึง ตายตายตาย เชี่ยมีคนยิงระเบิดมาลูกระเบิดมา ไปหน้ากูหน้ากูตาย ตายตาย
Boys, you should be redeployed.
ลบเอาโพสไปหนึ่ง
โอ้ยโอ้โห
Fuck.
ตายสองตายสองตายสองคนจะมาพันกระสันเรา
Garrett.
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระสันแล้วตรงนี้มีฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย ไม่โดน ตายตายตาย
เฮ้ยเฮียอยู่นี่โอ้โหเฮียมันกระถึงไกสัน
โอ้ยมีตัวมีตัวโอ้โหเกือบตาย ไอปอนกูไม่มียาแล้วชุบไอฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อย
เฮ้ยแถวไกสันเรามีเต็มเลย
ปอนชุบกูหน่อยปอนชุบกูหน่อย
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
ปอน ยาอ๋อไม่ต้องละกูมี
ไหนอะ
คนเยอะไอ้เหี้ย
ไอปอนยัดระเบิดเข้าไปข้างในดิ
กูมีแค่ลูกสโมก
They got a tank moving.
จะระเบิดละ ปอนอย่าเข้าไปมีระเบิดปอนอย่าเข้าไป เข้าไปเข้าไปไป
โอ้ยเจ็บ
เข้าไปกูโคบให้กูโคบให้
กูเจ็บแป๊บนึง
เพื่อนเรากำลังแห่เข้ามาจากรอบด้าน
เคลียร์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  เคลียร์เคลียร์
Guys, tango mark.
ปอนมีคนมา
ไปขึ้นเลยขึ้นเลยเอ้ากูตาย
ตายตายตาย
กูแม่งกาเข้ามาเลย แม่งกาเข้ามาเลย
ตาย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 
หวังแกได้สารเค
อุ้ยกูตาย
เมื่อกี้กูตายแถวเนี้ยแหละเว้ย
Losing same.
โอ้ยมีคนยิง
เฮ้ยใครยิงมา
Back here.
โอ้
Hang on.
สลบเลยเพื่อนกูชุบไม่ได้ด้วย
ไอ้เชี่ยมันหันหลังอยู่นี่หว่าไอ้ปอนศพกูปอนศพกูคือมันหันตูดเข้าย่าเว้ย
เข้าหัว
go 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 go
Smoke out ไปไปไป
Let me keep the pressure up on the red house.
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วอ๋อ area clear area clear get back get back to the front line everyone
ไปไปไปเข้าไปแล้วยึดอาคารให้ได้
ยึดบ้านนี้แล้ว
ปาควันเข้าไปมาชินกันมันจะได้ยิงไม่มองไม่เห็น
Hey can you leave please hey hey leave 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 อย่า ไว้เคลียร์หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาความเข้าไปเยอะเอาความไปเยอะ
ตายสองตายสอง
ออกมาแล้ว
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้
เฮ้ยข้างล่างมีข้างล่างมี
ยข้างๆบ้านไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่าระเบิดก่อน ระเบิดแล้ว ตรงนี้มีตรงนี้มี ตาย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 
เป็นของเราแล้วเคลียร์ศัตรูออกไปให้หมด
เฮ้ยเหลือตัวรถถังว่ะเหลือตัวรถถัง ตายตายระเบิดระเบิดมีคนโดนระเบิดตาย เฮ้ยซ้ายกูมีซ้ายกูมี
รับทราบ ไปขวากูก็มี
Keep up the good work.
ตายตายตาย
เจอการเดี๋ยวกูช่วยดูซ้ายให้
ตายตายตาย
ยังมีอีกตัวหนึ่งยังมีตัวหนึ่ง มีปะวะ
โอเค
หมดแล้วเอ้ย
น่าจะเคลียร์แล้ว
ตายตายตาย
ไปชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ตายตายตาย
Garrison right
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เออนานละสุดยอด
เอา